ตอนนี้เราก็ทำสมาธิ นะฝึกจิตให้มีสติ ให้มีความสงบ นะสติก็คือความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว เมื่อเรามานั่งสมาธิอย่างนี้ เราหลับตาพอประมาณ เราก็วางอารมณ์ของเรา ความคิดความปรุงแต่ง ในเรื่องอดีตในเรื่องอนาคต ให้สติอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งวิธีการทำสมาธินั้นก็มีด้วยกัน หลายวิธี ซึ่งเป็นหลัก ที่เป็นหลักที่ถูกกับจริตของทุกๆท่านนั้นก็คือการกำหนดรู้ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนี้เป็นอารมณ์ ซึ่งก็เป็นของที่มีอยู่แล้วเราก็หายใจอยู่แล้ว นะเพียงแต่ว่าเราตามรู้ลมหายใจของเรา ว่าขณะนี้ลมหายใจเราเข้าหรือลมหายใจของเราออก เมื่อเรามีสติอย่างนี้อย่างต่อเนื่อง ในบางครั้งอาจจะมีความคิด วุ่นวายมาก เราก็ลองเอาลิ้นของเราแตะที่เพดาน เห็นได้ว่าความคิด ความนึกปรุงแต่งนั้นก็จะหยุดลง เราก็อาจจะทำเป็นระยะระยะ หรือเราจะสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆให้เต็มปอดแล้วก็หายใจออกมาทำอย่างนี้สัก3 ครั้ง เราก็ตั้งลมหายใจใหม่ แต่อย่าไปบังคับลมให้สั้นหรือยาว เพียงกำหนดรู้ลมเข้าลมออกเท่านั้น อาจจะมีคำบริกรรมพุทโธ กำกับ ความรู้ก็ได้เช่นว่าลมหายใจเข้าก็กำหนดว่าพุท ลมหายใจออกก็กำหนดว่าโธอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเราทำได้อย่างต่อเนื่อง คำบริกรรมภาวนานี้จะหายไปเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ จะรู้แต่ลมเข้ารู้แต่ลมออก จนจิตของเราละเอียดขึ้นมาลมหายใจ มันจะเบาลงอาจจะกำหนดไม่ได้ เราก็อย่าไปสนใจอย่าไปตกใจให้เรามีความรู้อยู่ นิ่งๆอาจจะอยู่ได้สักระยะหนึ่ง5 นาที10 นาที แต่ในบางครั้งถ้าจิตสงบได้ดีแล้วก็อาจจะอยู่ได้ถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้ ตรงนี้จิตของเราเริ่มเป็นสมาธิ คือมีความตั้งใจมั่น สติกับสมาธินี่มันก็จะรวมกันเข้ามา เมื่อเรารู้อย่างนี้อย่างชัดเจน วิปัสสนาจะเกิดขึ้นตรงไหน วิปัสสนาคือความรู้แจ้ง เข้าใจ ในปัญหาทั้งหลาย เมื่อจิตสงบนั้นเราก็ยกปัญหาที่มีอยู่นั่นแหละขึ้นมาพิจารณา ก็สามารถเข้าใจในปัญหาทั้งหลายได้ ตามกำลังของสมาธิที่มีปัญญาก็จะเกิดขึ้น ซึ่งปัญหาทั้งหมดนั้นเราก็คงทราบกันว่าเรื่องของ อุปาทานคือความ ยึดมั่นถือมั่น ในรูปในนาม เมื่อยังมีตัวเรามีของของเรา เราเห็นว่ามีตัวตนของเรา มันก็ยังมี เหตุให้ทุกข์เกิด แต่อย่างไรก็ตามพระพุทธเจ้าก็สอนให้เราฝึกหัดปฏิบัติ ไม่ใช่ว่า นักปฏิบัติจะสามารถละอุปทานไปได้ภายในวันเดียว แต่ถ้าผู้ที่มีบารมีมากแล้วสะสมมามากก็ทำได้ อย่างเช่นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล มาในสมัยนี้แม้แต่หลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาก็ต้องฝ่าฟัน ต้องปฏิบัติเอาจริงเอาจังนะถึงจะเข้าใจในธรรมะได้อย่างลึกซึ้ง แต่เมื่อพวกเรานั้นก็มีกิจการงานทั้งหลายมากมาย แต่ถ้าเราเริ่มฝึก อบรมจิตของเรามาตั้งแต่วันนี้ เราทำไปแล้วอีกสักปีหนึ่ง2 ปีหรือ5 ปีเนี่ย กำลังสติ สมาธิหรือปัญญาเราจะมากขึ้น โดยมีศีลและธรรมเป็นพื้นฐานเมื่อเรานั่งอยู่อย่างนี้ กายก็สงบ วาจาก็สงบก็เป็นศีล เมื่อเราพยายามฝึกก็เราเป็นการละบาปบำเพ็ญบุญ อยู่ในตัวละ พระพุทธเจ้าสอนให้ทำจิตใจให้ ผ่องใสขึ้นไปอีก ผ่องใสคือปัญญาที่เกิดขึ้นมารู้เท่าทันใน ความเปลี่ยนแปลง ของธรรมชาติความเปลี่ยนแปลงของสังขารร่างกายนี้นั่นเอง แต่ในบางครั้งเนี่ย นักปฏิบัติเมื่อเรารับรู้ในอารมณ์มากๆไม่ใช่ว่าเราจะมีสติปัญญาตลอดไป แต่สิ่งสำคัญนั้นก็คือ ความอดทน ความอดทนนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสในวันมาฆบูชาว่าเป็นธรรม ที่สำคัญ เป็นรากฐานที่จะก่อให้เกิด สติสมาธิขึ้นมา แม้ว่าเกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมาแล้ว เราทำอะไรไม่ได้ แต่เราก็สอนใจว่าทุกอย่างนี้ความรู้สึกอย่างนี้มันไม่เที่ยง เพราะก่อนหน้านี้ความรู้สึกที่เป็นทุกข์เป็นสุขนี้ก็ยังไม่มี เพิ่งเกิดขึ้นปัจจุบันนี้ เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ เราก็มีสติรู้ในความรู้สึกนึกคิดของเรา หลวงพ่อชาจะสอนให้มีปัญญาสอนจิต สิ่งใดที่เราชอบมากก็บอกว่าไม่แน่ไม่เที่ยง สิ่งที่เราไม่ชอบเลยก็บอกไม่แน่ไม่เที่ยง เมื่อเราใช้อารมณ์ของวิปัสสนา คือความไม่เที่ยงนี้เนี่ย สอนจิตของเราอยู่เรื่อย วันหนึ่งเราก็จะเห็นชัดขึ้นมาถึงความเปลี่ยนแปลงของความรู้สึก ของอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ ที่เราเคยยึดมั่นยึดหมายว่าเป็นตัวเราของเราจริงๆ แท้ที่จริงแล้วมันเป็นอะไรกันแน่ เมื่อปัญญาเกิดขึ้นก็จะเห็นว่าอันนี้ก็เป็นสังขารอันหนึ่ง ที่ถูก ปรุงแต่งขึ้นมา จากความไม่รู้ เมื่อเราหมั่นพิจารณาเกิดความรู้ขึ้นเราก็จะละ ซึ่งความเห็นผิดความเห็นถูกก็เกิดขึ้นมา ความทุกข์นั้นมันก็จะ ลดน้อยถอยลงไป นี่คือการปฏิบัติธรรม ส่วนสมาธิความตั้งใจมั่นก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะเรามานั่ง เราทำกิจการอันใดอยู่ในบางครั้ง จิตของเรามีความสงบเราก็ยก ปัญหาทั้งหลายขึ้นมาพิจารณาก็ได้หรือเราจิตนิ่งๆอยู่ มองท้องฟ้ามอง อากาศมองต้นไม้ภูเขาก็อาจจะเกิดปัญญาขึ้นมา ในขณะ ที่เรานั่งธรรมดาธรรมดาก็ได้ แต่สมาธิที่เราฝึกนี้ก็จะช่วยส่งเสริมให้ เมื่อเราอยู่ใน อริยบทธรรมดานั้นเกิดกำลังและเกิดปัญญาที่จะรู้ขึ้นมาได้ ปัญญาที่เกิดที่รู้แล้วก็ส่งเสริมให้มีศีลที่มั่นคง มีสมาธิที่ถูกต้อง เป็นศีลสมาธิปัญญาและเป็นทางที่จะ ทำใจของเรานั้นให้ความทุกข์นั้นน้อยลง อันวันมาฆบูชาที่ผ่านมาพระพุทธเจ้าตรัสถึงหัวใจคำสอน ที่สำคัญ แต่ว่าละบาปบำเพ็ญบุญทำใจให้ผ่องใส เบิกบานเป็นธรรมชาตินั่นเอง นั้นพวกเราก็โชคดีว่าเรา นับถือในพระพุทธศาสนาซึ่ง ข้อปฏิบัติของพระบรมศาสดานี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย แม้โลกสมัยใหม่นั่นมีความเจริญไปขนาดไหน แต่โรคภัยไข้เจ็บก็พัฒนาตามมาด้วยเชื้อโรคทั้งหลายเชื้อไวรัสทั้งหลายก็พัฒนาตามไป มนุษย์ก็จะต้องคิดผลิตวัคซีนยารักษาโรค ตามไปอีกก็ไม่จบ ก็ต้องแก้กันไปเป็นคราวๆไป แต่ทางที่พระพุทธเจ้าสอนนี่เป็นทางที่ประเสริฐ อย่างแท้จริง ยังใช้ได้อยู่ในปัจจุบันนี้ถ้าผู้ที่ปฏิบัติตามในทางประเสริฐนี้ หนทางประเสริฐก็จะพ้นทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นความรู้ ที่เราจะเข้าใจชัดแจ้งนั้นไม่ใช่เฉพาะว่าการศึกษา ใน ตำราอย่างเดียว ในบางคนก็เห็นได้ว่าการศึกษาตำราอย่างเดียว เช่นเราศึกษาว่าความโกรธเป็นอย่างไรความโลภความหลงเป็นอย่างไรตอนนั้นความโลภโกรธหลงยังไม่ได้เกิด แต่ถ้าเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วในสถานการณ์ที่คับขัน ถ้าไม่มีสติ ที่ดีสมาธิไม่ตั้งมั่น ปัญญาไม่เกิดก็จะเกิดอันตรายขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นสตินี้ จึงเป็นของที่สำคัญมาก เมื่อมีสติแล้วก็จะพัฒนาสู่ความเป็นปัญญาแม้ว่าอันตราย ที่เกิดขึ้นมา ก็มีความรู้เท่าทันแก้สถานการณ์ได้ทันท่วงที และสติที่สูงขึ้นไปก็เป็นสติเป็นไปเพื่อที่จะ พ้นทุกข์นี่ขอให้เราได้ บำเพ็ญภาวนาแล้วศึกษาในธรรมะแล้วก็นำไปปฏิบัติ ในระหว่างวันก็พยายามถ้ามีเวลาก็สวดมนต์ อิติปิโสสัก9จบหรือ108จบ คือเป็นกรรมฐานประจำของเรานั่นเองเป็นพุทธานุสติ อย่างสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็ไปสอนที่ นะ เมืองคนที่มีปัญญา สอนสติปัฏฐานสูตร อย่างนี้เป็นต้นในเมืองนั้นคนก็เจริญ สติปัฏฐานกันทั้งนั้น ยังปัญญานั้นให้เกิดขึ้น ในแคว้นกุรุรัฐหรือเมือง เดลี นั่นเอง เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานนี้ยิ่งสำคัญในสถานการณ์ปัจจุบัน การที่เราต้องล้างมือบ่อยๆหรือว่า ถ้าเรามือนั้นไปโดนหน้าโดนตาโดนอะไรก็อาจจะติดเชื้อโรคได้ แต่ถ้าเราตั้งสติเอาสติที่เราฝึกมาแล้วเนี่ยระมัดระวังไว้ว่า เราอย่าเอามือของเราไปถูกหน้าถูกตา ที่จะนำเชื้อโรคเข้าไปหรือเราล้างมือบ่อยๆเราตั้งสติอย่างนี้นักปฏิบัติ ที่ฝึกมาแล้วเนี่ยก็ช่วยได้มากทีเดียว ผู้ที่ไม่เคยฝึกก็จะยากลำบาก นี่คือสติที่จะรักษากายรักษาใจของเราได้ อย่างไรก็ตามขอให้พวกเรานั้นจงมีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลาย ทั้งปวง หรือโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายอันที่จะทำให้คนนั้นลำบากก็ขอให้ มาลายสิ้นไปด้วยอำนาจของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าขอให้พวกเราจงเจริญในธรรมในหน้าที่การงาน ครอบครัวมีความสุขทุกประการเจริญพร